สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ตัดต่อวิดีโอให้มี 2 คนอยู่ในฉากเดียวกันเหมือนนั่งคุยกัน เราเป็นคนเดียวกันเอง <coughs> ไม่ยากนะฮะ โดยจะใช้โปรแกรมตัดต่อเป็น DaVinci Resolve นะฮะก็ตอนนี้มีนายแบบของเรานั่งอยู่แล้วนะฮะ1คน เดี๋ยวเราจะ ถ่ายฉากแรกก็คือเป็นฉากนี้เลยนะฮะ ฉากนี้คือถ่ายเก็บเอาไว้นะฮะ ให้เขาเดี๋ยวจะบอกเขาว่าอ่ะ ลองนั่งเหมือนทำท่าคุยกับคนด้านขวาหน่อย วางรีโมทลงก่อนครับ รีโมทลงคุยคนคุยกันขวา คุยชี้ไม้ชี้มืออะไรก็ได้อ้าวชี้ชี้ชี้คุยกันคุยกันเหมือนเราคุยกันปกติ คุย คุยคุยเอาคุยให้รู้เรื่องคุยมงเวงมงเวงอะไรก็คุยไป คุยไปทำท่าคุยสิมันขยับตัวบ้างก็ได้ ขยับตัวไปเรื่อยๆนายแบบเราไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวฉากที่2เดี๋ยวเรามาเจอกันมันจะเป็นรูปแบบนี้นะฮะ โอเคเรามาเจอกันฉากที่2นะฮะเราก็คนเดิมนั่นแหละลูกชายผมเอง <laughs> ก็แต่จะให้คุยกับคนอีกข้างขวามือ อ่ะคุยกันสิคุยกัน คุยกันไปคุยกันให้รู้เรื่อง เอานั่งเอาขาลงดีครับ เราก็จะได้ฉากแบบนี้2ฉากนะฮะถ้าบอกว่าเรา จะนำมาตัดต่อคู่กันโดยวิธีการแบบง่ายมากเราก็จะมีคนที่คุยกันได้2คนนะฮะก็คือตัวเราเองนี่แหละเหมือนเป็นแฝดก๊อปปี้กันนะฮะ วิธีการก็แค่นี้นะฮะถ่ายฉาก แรกก็คือนั่งอยู่อีกมุมหนึ่งถ่ายอีกฉากหนึ่งก็นั่งอยู่อีกมุมหนึ่งเราจะ ทำการตัดต่อให้ เป็น2คนอยู่ในฉากเดียวกันนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปวิธีการทำนะฮะ bye bye ก่อน bye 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 เพื่อน bye bye เพื่อนหน่อยเพื่อน bye โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาที่ capture หน้าจอจะได้เห็นภาพด้วยกันนะฮะ ก็ มาหลังจากที่เราได้คลิปเมื่อกี้นะฮะคือลงคลิปเอาไว้เรียบร้อยนะนี่ C1274 กับ C1275 นะฮะมันจะเป็นภาพที่อยู่คนละมุมแบบนี้นะฮะ
สวัสดีครับ channel ของ Re-Fav วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ
แบบนี้
ตัดต่อ
นะ ก็จะเป็นคลิปแบบนี้นะฮะ2คลิป
โอเคเรามาเจอกันฉากที่2นะฮะเราก็กดเดิมนะ
นี่ฉากที่1ฉากที่2โอเควิธีการง่ายๆนะครับเปิดเข้าไปที่ DaVinci Resolve นะอันนี้เป็นโปรแกรมที่ เขาให้ใช้งานฟรีด้วยนะฮะ เราสามารถโหลดตัวฟรีมาใช้ได้เลยนะฮะมันก็จะต่างกันตรงที่ พวก option ต่างๆนะครับพวก effect feature อะไรอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะฮะแต่ถ้าว่าตัวฟรีก็สามารถที่เอามาตัดต่อ ทำงานได้แบบมืออาชีพนะฮะ อ่ะเปิดไฟล์ออกมาใน คลิป แรกของเรานะฮะอันนี้ใครจะไปเติมแต่งอะไรก็แล้วแต่นะจะใส่เสียงใส่อะไรก็แล้วแต่เราอันนี้ เราจะมีอยู่2คลิปนะเราก็ดึงคลิปมานะฮะ1คลิป จริงๆดึงพร้อมกันได้พอดีผมมีมือเดียว <laughs> โอเค นะเรามี2คลิปตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราจะเอาฉากไหนไว้ขึ้นก่อนก็ได้ไม่ใช่ปัญหาดึงมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแค่นั้นเองนะตรงนี้ เข้ามานะฮะ เปิดกลับไป อยู่ที่ ตรง edit นะฮะ จากนั้นเราฉากที่2มาวางคู่กันไปเลย จะเลือกมุมตรงไหนก็ได้นะฮะ นี่จะให้เริ่มต้นตรงไหนก็ได้ผมจะปรับเริ่มต้นประมาณตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะผมขอ crop มันนิดนึงก่อน ลากมาชนกันนะ ก็พยายามให้ฉากมันแบบมีความกลมกลืนกันก็แล้วกันนะในเรื่องของเสียงหรือเรื่องของท่าทางนะฮะอันนี้ก็ไปจัดกันเอาเองแต่จะบอกวิธีว่าเราจะ crop ซ้าย crop ขวากลับมายังไงแค่นั้นเองนะฮะ คลิกที่ว่างแล้วก็เราก็จะเลือกตัวที่เป็นเฟรมหลักนะฮะที่เราจะใช้เราก็ใช้การ cropping ได้เลยนะฮะ เราจะ cropping นี่จากซ้ายหรือขวาแบบนี้นะฮะนี่ได้แล้วนะฮะแค่เราทำการ cropping แล้วก็ softness แค่นั้นเองนะฮะเราจะ softness มัน softness ในมุมที่
ซ่อมรถเขาแล้วลอง
ไม่เป็นแสงมากประมาณนั้นมันก็จะ ดูไม่มีแสงเหลื่อมล้ำกันมากนะฮะ เห็นไหมฮะเราได้ฉากนี้2คนแล้วเดี๋ยวผมจะ มิวเสียงไว้ก่อนนะก็จะเป็นประมาณนี้
มีกล่องซ่อมเกิน10กล่องก็ฟรี
เนี่ยเราเหมือนมีลูกแฝด2คนเห็นไหมฮะนั่งคนหนึ่งหน้าเซ็งคนหนึ่งเหมือนกันเลยหน้าเซ็งทั้งคู่ ถ้าบอกว่าเราต้องการที่จะจัดฉากให้คุยกันก็สามารถทำได้เลย เห็นไหมฮะแค่นี้เอง วิธีการใน DaVinci Resolve ง่ายมากนะฮะเห็นไหมฮะผมมีลูกแฝด2คนสบาย <laughs> พอแล้วหรือเราจะมีเฟรมที่มันสูงขึ้นก็คือเราถ่ายภาพที่มันกว้างขึ้นกว่าเดิมเราจะสามารถที่ทำได้กี่คนก็ได้นะแล้วแต่เรานะฮะก็คือหลักๆก็คือการแบ่งฉากตรงกลางนั่นเองนะฮะ ถ้าแบ่งฉากตรงกลาง ได้เท่ากันก็คือเฟรมเดียวกันแบบนี้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะเราจะเอามาเพิ่มอีก1คน2คนอะไรก็ได้นะฮะถ้ามุมอันนี้ผมถ่ายมุมในบ้านก็จะอาจจะแคบหน่อย ก็จะได้แค่นี้วิธีการมีแค่นี้เองครับ crop right หรือว่าจะ crop left ก็ได้แล้วแต่ เป็นคลิปใดคลิปหนึ่งนะโอเคเห็นไหมฮะ จบแล้วสำหรับวิธีการมีอยู่แค่นี้ครับสำหรับ DaVinci Resolve นะฮะ ก็ลองเอาไปตัดต่อหรือว่าไปสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองนะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับไงฝากกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับไปก่อนนะครับ